สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับผมมื้อนี้ก็ มาพบมาพ้อกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญกันอีกเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ก็มีจัดส่งรถ DC เจ็ดสิบนะครับ รองกระสอบครับผม คุณพ่อไพฑูรย์นะครับผมทางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม สำหรับคันนี้ก็ เป็นรถปีห้าแปดนะครับผม ราคาเงินสดอยู่ที่สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าดาวครับดาวอยู่แปดหมื่นสี่พันบาทครับผม งวดย่อยเดือนละพัน นี่ก็ทำการตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายครับผม ตรวจเช็คสกรูหนึ่งสองเนาะแนวตั้งแนวนอนครับ เปลี่ยนซับพ็อกเก็ตใหม่แล้วก็สกีนะครับผมซ้ายขวาใหม่ เช็คลูกปืนช่วงล่างให้เรียบร้อยครับพี่น้อง ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งรถได้นะครับ ยังว่างอีกหลายคันเด้อครับพี่น้องถ้าเจ้าของอยู่เพิ่นว่า สำหรับรถเกี่ยวรองกระสอบนะครับก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่แปดหมื่นบาทครับพี่น้อง ก็ยังว่างอีกอยู่สี่ห้าคันครับพี่น้องสนใจก็เบิ่งรถได้ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญนะครับ หรือว่าช่องทางการติดต่อนะครับจะเป็นเพจรถมือสองนะครับของคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญนะครับ แล้วก็ ทางเซลเปิ่นเซลแมวเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับการโอนก็ โอนเป็นชื่อบัญชีร้านเท่านั้นนะครับ บัญชีอื่นอย่าโอนเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นรถ ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับจัดส่งโดยฟ้ายาวครับ เพิ่นนะควบคุมการแสดงโดยฟ้าหยุดเพิ่นนะ <laughs> เอ้ยผู้จัดการเฮาก็ได้ เดี๋ยวรายละเอียดเบอร์โทรนะครับสิอ่าก็สิ เอาลงไว้ในคลิปเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ อ่าขึ้นรถไปที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ